จัดหนักจัดเต็มจริงครับ โอ้ ลพบุรี เมืองลิงแต่ไม่มีลิง เจ็ดนาฬิกากับสี่นาทีนะ ฉันนี่คือสถานีวิ่งที่นี่แล้วนะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะ ตอนนี้เราก็มี คิว เอส วาย นะกับขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้านะ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่อะอ้าวมองหมายเลขกันเลยครับอ้าวโห คิว เอส วาย ครับ จัดหนักจัดเต็มจริงครับ โอ้ แม่ คิว เอส วาย คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์สองนะ มาจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับโอ้นี่ใกล้ชิดกันเลยนะกับ คิว เอส วาย โอ้ กับขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้านะ นี่ไงเล่า แจ่มเลย ห้าสองศูนย์สอง ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า ออกจากสถานีลพบุรีนะ สิบหกนาฬิกากับยี่สิบแปดนาที สวยงาม คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์สอง นำขบวน กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ถึงเชียงใหม่เวลา สี่นาฬิกานะ สี่นาฬิกากว่า สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟ ทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค แปดสิบ บุญโชค มานะศิริ สิบหกนาฬิกากับสามสิบนาทีตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ สถานีลพบุรี กับบรรยากาศในยามเย็นในวันนี้นะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะมาส่องรถไฟที่ลพบุรีนะ เราก็ถึงกันละ ก็จะมาปิดท้ายรายการของสถานีลพบุรีนะฉันได้ข่าวว่า ขบวนรถด่วนรถเร็วจะไม่ผ่านทางนี้แล้วนะก็จะไป อ่าที่สถานีสร้างใหม่นะก็ได้ข่าวกันมาอย่างนี้ ก็เลยมาเก็บจ็อบ นะ ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายก็ ยังไม่แน่ใจนะนี่คือป้ายนะ ลพบุรี เมืองลิงแต่ไม่มีลิง สิบเจ็ดนาฬิกากับสี่นาทีนะ ฉันอยู่ที่สถานีลพบุรีนะกับบรรยากาศในยามเย็นนะ ก็ ตอนนี้ก็ เราก็เห็นหัวรถจักรนะ เราก็เห็นหัวรถจักร จี เอ นะ เป็นขบวนที่สองหนึ่งศูนย์นะ กรุงเทพหรือหัวลำโพงบ้านตาคลี โอ้ ยอดครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อ่าเป็นขบวนที่สองหนึ่งศูนย์นะบ้านตาคลี บ้านตาคลี กรุงเทพหรือหัวลำโพงนะอ่าไม่ใช่หัว จี เอ ขบวนนั้นนะ ก็ไม่แน่ใจว่า จี เอ ขบวนนั้นนี่จะเป็นขบวนอะไรนะ แม่รอบนี้นี่ รู้สึกจะงงงกันไปหน่อยนะอ่าเดินทางกันเหนื่อยถึงว่า เบลอเบลอ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสอง จะเข้าสถานีลพบุรีนะ กับ บรรยากาศแดด ล่มลมตกนะ จะมีรถสินค้าจอดรออยู่นะ รอหลีกอยู่ อ้าว ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนอะไรนะ จี เอ เหมือนกัน จะใช่ขบวนสองศูนย์เจ็ดหรือเปล่า กรุงเทพหรือหัวลำโพงนครสวรรค์ จี เอ อ้าวมาแล้วครับ คิว วาย ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองดูหมายเลขกันเอาเองครับ สวยงาม เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตร ขบวนรถนี้ออกจากเชียงใหม่เวลาหกนาฬิกานะ ถึงกรุงเทพอภิวัตรก็ ยี่สิบนาฬิกานะ หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ว่าคู่กับ จี เอ เลยนะ โอ้ ครับ จี เอ ออกแล้วครับ หัวสวยเลยทีเดียว จี เอ ครับ โอ้ มิกกี้เมาส์นะ สวย สี่ห้าสี่สาม สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพหัวลำโพง นครสวรรค์ เยี่ยม ตอนนี้ก็มีรถสินค้านะ จี เอ นะ ก็เป็นรถน้ำมันนะ ด่วนขาวนะ ไปครับ จี เอ นะ ด่วนขาว โอ้เร่งเครื่อง ยาวกันเลยทีเดียวครับ นี่คือสถานีรถไฟลพบุรีนะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของ ลิงนะ มาลพบุรีก็จะมีสัญลักษณ์นี้นะ ที่ฉันว่า สถานีลพบุรีอ่ะ ก็จะ อ่า มีแต่ ขบวนรถไฟธรรมดาเฉยๆนะ อ่า ที่วิ่ง จากกรุงเทพไปนครสวรรค์พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ย รถด่วนรถเร็วก็จะ ไม่วิ่งที่นี่แล้วนะ สาเหตุเพราะ เขาเปิดสถานีใหม่นะ ฉันก็ ไม่ได้ไปดูนะว่าเขาเปิดสถานีใหม่อยู่ที่ตรงไหนนะ แต่ที่แน่ๆที่ฉันได้ข่าวมาวันที่ห้า ธันวาคมนี้เขาก็จะเปิดสถานีใหม่กันนะ ฉันนะทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ เราก็จะไป อันในงานนั้นด้วยนะ เปิดงานในงานนั้นด้วย ก็ คงจะ เร็วๆนี้แน่นอนนะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกันอีกรอบหนึ่งนะ จะไปที่ไหนนั้นติดตามชมได้ช่องบุญโชคมนัสสิริ ฉันนะทีมงานสเตชันมาลพบุรีครั้งนี้ก็เพื่อมา ปิดจ็อบนะปิดตำนาน สถานี ลพบุรีนะปิดตำนานเพราะว่าเขาจะเปิดสถานีใหม่ อย่างที่ฉัน เล่าให้สหายฟังนะ พอตรงนี้ก็จะเป็นตำนานนะก็จะมีรถธรรมดานะรถชานเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาจอดอยู่ที่นี่นะ ก็จะผ่านขบวนรถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษก็จะ ไม่วิ่งทางนี้แล้วนะจะไปวิ่งที่ สถานีใหม่นะ เส้นทางรถไฟยกระดับกันเลยทีเดียวนะ ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่า อยู่ที่ไหนนะ แต่ที่แน่ๆเขาจะเปิดกันวันที่ห้านี้นะ ฉันก็มาปิดจ็อบแล้วก็เก็บ คลิปภาพ บันทึกภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะ ทีหน้าทีหลังก็จะได้เป็นความทรงจำดีๆกับ สถานีลพบุรีนะ สิบแปดนาฬิกากับสิบสี่นาทีนะ ฉันกำลังอยู่กับ สถานี รถไฟลพบุรี คืนนี้เราจะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะ เราจะไป ชมหมอกกันที่ เด่นชัยนะเราก็จะไปอัปเดตเส้นทาง ชุมทางเด่นชัย เชียงของนะตอนนี้ก็ เห็นว่ามีการก่อสร้างว่าในเฟสหนึ่งนะก็จาก เด่นชัยนะ จากเด่นชัยถึงเชียงรายนะ ก็ วางกันไว้สามเฟสกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ก็คืบหน้ากันไปเยอะแล้ว ที่เด่นชัยนะ ก็หยิบยกนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ติดตามชมนะ การคืบหน้าของเส้นทาง รถไฟสายใหม่จาก เด่นชัยถึงเชียงของนะ ติดตามได้ พรุ่งนี้ ขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดฉันเองก็ไม่ได้ถ่ายนะกับบรรยากาศนะเพราะว่าวิวกลางคืนนะ มาลพบุรีก็ ไม่ได้พาไปเที่ยวสถานโบราณที่ไหนนะ เพราะฉันตั้งใจจะมาปิดจ็อบปิดตำนานสถานีรถไฟลพบุรีนะ แล้วก็มาส่องรถไฟกันนะ โอกาสหน้าเราจะได้เห็นรถไฟหรือเปล่า ที่วิ่งอยู่ในทางเส้นทาง สถานีลพบุรีนี้นะ ก็จะไปวิ่งเส้นทางใหม่กันแล้ว ก็มาปิดจ็อบกันในค่ำคืนนี้ ก็ต้องขออภัยสหายมิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มเอาไว้ด้วยนะครับ สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีนะ ก็มีขบวนสินค้านะ มาอย่างสวยงามเลยนะ โอ้ น้องชายนี่ แม่งโคตรเท่อะ <laughs> โอ้แม่ง จับจ่าต้อง เอาอย่างเดียวเลยอะ เสียงนี้เหมือน จี เอ นะ มาแล้วครับ โอ้ จี เอ ครับ จี เอ โอ้ ยอด สนั่นลั่นทุ่ง โอ้ สะเทือนเลยดีกว่า เยี่ยม กับบรรยากาศ ส่องรถไฟลพบุรีเมืองลิง ยี่สิบนาฬิกากับสิบนาที ก็จะมีขบวนรถไฟเข้าสู่สถานีลพบุรีนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนสินค้า หรืออย่างไร ติดตามชมครับ เสียงอย่างนี้น่าจะเป็น จี เอ ครับ ขบวนสินค้าแน่นอน โอ้ ดูฟังเสียงไง ไม่ใช่ขบวนสินค้าครับ จี เอ ครับ เอาไม่ใช่ครับ ฮิตาชิ อ่า มองไม่เห็นหมายเลขนะ น่าจะเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะ อ่า เป็นรถโดยสารนะ ไม่ใช่สินค้า โอ้ ฮิตาชิ ขบวนที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะ กรุงเทพหัวลำโพงลพบุรี ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที ขบวนด่วนพิเศษขบวนเก้า กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่เข้าสู่สถานีลพบุรีครับ คิว เอส วาย ครับ มองตัวเลขกันเอาเองนะครับโอ้ กระเทือนเลื่อนลั่นเลยครับผม มาโอ้ เสียงกลองนะฟังเสียงกลองโอ้โห โอ้สะเทือนจริงครับ โอ้ ดูการเบรกการเบรก ขบวนเก้านะ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ โอ้ อือหือ อ้าวตอนนี้ก็ได้เวลานะ ขบวนเก้าออกแล้วนะ โอ้ หมอกเต็มเลย สวยงามครับมีหมอกไปหน่อยนะ อืม กระเทือน เยี่ยมครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับ หกนาทีนะ ก็มีขบวนสินค้ามานะ จี เอ ครับแม่เสียงนี้ น้องชายถ่ายใหญ่เลยโอ้ เท่จริงนะ คนห่าอะไร อ้าว จี เอ ครับ โอ้ สนั่นลั่นทุ่งกันอีกแล้ว โอ้ โอ้ จี เอ ครับ โอ้ สนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวสะเทือนเลยนะ แผ่นดิน ในชานชาลาโอ้ สุดยอดจริง มาในค่ำคืนที่ เหงาเงานะ เยี่ยมครับ โอ้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะ มาแล้วครับ ขบวนรถสินค้านะ นำขบวนโดย คิว เอส วาย ครับ โอ้แม่เป่ากันมาเลยนะโอ้ คิว เอส วาย ครับโอ้กระพริบเลยอ่ะโอ้ มาด่วนดำ สะเทือนเลยครับ โอ้ เทือนเลย โอ้ แน่นอน นี่โอ้ สะเทือนเลยนะใกล้ชิดเลยนะเนี่ยโอ้ หายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ก็ได้ต้อง โอ้ เยี่ยมครับ หายง่วงเลย ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา สามนาที เดี๋ยวจะมีขบวนรถ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีลพบุรี
ด่วนที่หนึ่งสาม
เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ เลขที่ หนึ่ง สาม ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี เชียงใหม่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ครับ การส่องรถไฟในค่ำคืนนี้ ที่สถานีลพบุรีเมืองลิง ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ที่สถานีเด่นชัยนะ เราก็จะไปเดินสำรวจเส้นทางรถไฟนะ จากเด่นชัยถึงเชียงของนะ ขณะนี้ขบวนด่วนที่ หนึ่งสามครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ครับ นำขบวนโดยคิว วายครับ โอ้ เยี่ยมกันไปเลยครับ โอ้คนแน่นกันเลยทีเดียว ผู้โดยสารบชสนะชั้นสามสามตู้นะ เอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะที่เด่นชัยนะ หวังว่าในวันพรุ่งนี้ก็คงจะเจอหมอกนะ กับการส่องรถไฟที่สถานีลพบุรีเมืองลิงสำหรับค่ำคืนนี้ ก็จบเอาไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับในค่ำคืนนี้ สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไปช่องฉันด้วย ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ ไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิป มีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณครับ ยี่สิบสองนาฬิกากับ หกนาทีก็ได้กระบวน หนึ่งสามนะออกจากสถานีลพบุรีเมืองลิงนะ กรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่ครับแม่สีสวยกันเลยทีเดียว โอ้ สวยงามเยี่ยม พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับเด่นชัย ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ฉันอยู่บนขบวน รถเร็ว ที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัตร เด่นชัยนะ ก็เก็บภาพ คลิปบรรยากาศ ในค่ำคืนที่โล่ง นำมาให้สหายได้ชมกันครับ ตู้ไม้คลาสสิกกันเลยทีเดียว โอ้ หายากหายาก ตู้ไม้คลาสสิกตรงนั้นก็จะเป็น ที่นั่งของพระภิกษุผู้สูงอายุผู้พิการนะ โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม คลาสสิกคลาสสิกสวยงามกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศในยามค่ำคืนนะ กับเส้นทางคู่ ของสายเหนือ ไหนล่ะ กับค่ำคืนขบวนรถ เร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะ หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกัน กับเส้นทางรถไฟทางคู่ สายเหนือ ครับเส้นทางรถไฟทางคู่สายเหนือ เรายังอยู่ในเขตลพบุรีนะก็เดี๋ยวก็จะถึงบ้านนะ เก็บคลิปบรรยากาศ ตู้ไม้คลาสสิกกับที่นั่งคลาสสิกเป็นไม้ กับค่ำคืน ที่มีความสุขนะ ที่ยังนอนไม่หลับก็เก็บบรรยากาศมาให้ชม ก็เดี๋ยวพบกันใน วันพรุ่งนี้นะที่เด่นชัย และขากลับก็จะนั่ง หนึ่ง หนึ่งสองกลับมานะ ก็น่าจะเป็นขบวนนี้นะครับ ติดตามได้ ในวันพรุ่งนี้นะราตรีสวัสดิ์